สวัสดีค่ะ พี่รองก็จะมาแกงพะแนงหมูนะคะ วันนี้ คือเคี่ยวกะทิเป็นมันละ แตกมันละ ก็คือหอมละ ก็ใส่พริกแกงลงไปนะคะ ใส่พริกแกงลงไป ใส่พริกแกงแล้วก็คนให้มันหอม พอพริกแกงหอม พริกแกงกับกะทิพอโดนกันแล้วมันจะหอมนะคะ อันนี้หางหางกะทิคั้นแล้วใช้เราใช้กะทิสดนะคะ เพราะว่ากะทิสดมันจะหวานหอมเนาะ แบบนี้มันจะอร่อยกว่า โอ้โอขอน้ำหน่อยนะคะ โอเค ขอน้ำหางกะทิหน่อยนะคะ น่าทานไหมเพื่อนๆ มันไม่มีอะไรยาก อาหารนี่มันไม่มีอะไรยาก อืมพริกแกงหอมได้ที่แล้วเห็นไหม แกงหอมได้ที่ ใส่หมูลงไปจ้า ใส่หมูลงไป พี่รองเป็นคนชอบทานแกงพะแนงมากนะ จริงๆใส่หางกะทิลงไป ชิวน่าทานไหม เดี๋ยวพอหมู หมูสีออกจะเริ่มเข้าที่หน่อย เราก็จะใส่หม้อนะคะ ใส่หม้อเพื่อไปเคี่ยว เสร็จแล้วก็ปรุงรสอีกทีหนึ่ง อันนี้แกงเผื่อเผื่อเพื่อนๆด้วยนะ เด็กๆด้วย เด็กๆเยอะ เขายังไม่ได้ทำงาน เขาจบมากัน แล้วเขายังไม่ได้ทำงาน เขาก็มารวมตัวกันอยู่บ้านนะลองเราก็เลยทำเผื่อเด็กๆนะคะ ดูดิ น่าทานไหม เดี๋ยวเสร็จแล้วก็จะมาให้ดูอีกทีหนึ่ง อันนี้ใบมะกรูดยังไม่ได้ซอยนะคะ ไปแล้วก่อนนะคะ